นั่นน่ะธาตุมันเข้ากัน เห็นไหม พอเวลาธาตุมันเข้ากันปั๊บนี่เนี่ยความเสื่อมของศาสนาจะหนักกว่าเก่า การจ้างเป็นนั่นจ้างเป็นนี่ ถูกลบล้างไปหมด เห็นไหมพระดีจะอยู่ยากนะ พระเลวจะอยู่ได้อย่างสบายเพราะมีเงินฟาดปากพวก นี้คือพวกตรวจสอบ และเป็นพวกเดียวกัน เคยช่วยกันไหม คนของเราเนาะเอออารมณ์รวยกันไปนะนั่นเห็นไหมล่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาของไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของตัวเองเอาแล้ว กัดไม่ปล่อย หลวงปู่พูดนี้ถูกไหม หลวงปู่พูดนี้ถูกไหม จ้างทนายมาก็ตาม จ้างผู้พิพากษามาก็ตาม แต่ว่าครูบาอาจารย์รูปนั้นเป็น อาจารย์ของผู้พิพากษาล่ะ อาจารย์รูปนั้นเป็นอาจารย์ของทนายล่ะ จากทนายก็เป็นทนาย ก็ไปแล้ว เห็นไหมล่ะ มันก็ต้องอารมณ์อารมณ์ท่านก็ไม่ได้ผิดอะไรมากอย่างไงเราไปไปแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ความเที่ยงธรรมไม่มีความเที่ยงตรงไม่มี จะทำให้พุทธศาสนาสะอาดสะอ้านเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นลื้อใหม่เลย เอาหลักธรรมหลักวินัยวัดเลยนั่นลื้อใหม่ จึงจะสามารถทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงได้ ถ้าพระรูปไหนผิดธรรมผิดวินัยเตือน ให้เลิกทำถ้าไม่เลิกทำ คณะไอ้คณะผู้ตรวจสอบ มีตัวบทกฎหมายจับสึก เคยขุดดินดาหญ้าก็ไปเตือนให้เลิกขุดดินดาหญ้าเคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองก็ไปเตือนให้เลิกใช้ เพราะยังไม่เป็นปาราชิก เคยขับรถเล่นก็ให้หยุด เคยทำเครื่องรางของขลังขายก็ให้หยุด เคยเบิกพระนุ่งพระเนตรพระพุทธเจ้าก็ให้หยุด ในวัดวาอารามถ้ามีสิ่งของที่ก่อสร้าง ไม่อยู่ในพระพุทธศาสนาก็ทุบทิ้ง สร้างพญานาคไว้กราบไปไหว้ทุบทิ้งเลย ทางฤาษีไปกราบไปไหว้ก็ทุบทิ้ง สิ่งไหนที่ เป็นการก่อสร้างนอกพุทธศาสนาก็ขอให้ทุบทิ้ง ก็จะคงไว้ซึ่งพระพุทธรูป เห็นไหม พระเล่นหุ้นหุ้นเล่นแชร์พระใช้โทรศัพท์ก็ไปเตือนให้หยุดใช้ ถ้าไม่หยุดใช้ก็จับสึก นี้เป็นการทำสังคายนาถ้าทำอย่างนี้จบแน่ ไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชังไม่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 ต้องเลือกที่รักมักที่ชัง อันนี้ลูกอาจารย์ผมนะ ไปวัดนู้นได้ ท่านจะจับจ่ายใช้สอยเงินทองท่านจะขุดดินดาหญ้า ท่านจะเทศเลเทศเสียง ท่านจะทำเรื่องของขลังขายก็เอออารมณ์มารวยนะ อาจารย์ผมนะเห็นไหมล่ะ ผมเป็นทนายนะ ผมเป็นผู้พิพากษานะ ผมเป็นนายพลนะ ผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ขอกันเถอะ มันจะมีแบบนี้ถ้าไม่ลื้อหลักธรรมเอ้ยถ้าไม่ฟื้น หลักธรรมหลักวินัยขึ้นมา หรือ การกระทำแบบนี้มา นั่นน่ะ มันก็จะเห็นแก่ได้เห็นแก่ดีเห็นแก่พรรคเห็นแก่พวก อันนี้ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้า ไม่มีทางหรอก จะไปตรวจสอบทั้งวัดกี่วัดก็ตามเดี๋ยวนี้ไม่มีประโยชน์ ยกเว้น หรือฟื้นใหม่เอาธรรมเอาวินัยวัดเลยแต่ละวัดแต่ละวัด พระที่มีโทรศัพท์แล้วก็ให้หยุดใช้ซะ เตือนกันก่อนจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนกัน ให้เอาธรรมเอาวินัยน่ะเป็นใหญ่ ในวัดวาอารามนั้นๆอย่างนี้จบแน่ ไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชัง อย่างนี้ทำไปเถอะไม่มีประโยชน์หรอก ทำไปข้อนี้แหละ ก็เราเห็นแล้วนี่ หลวงปู่เห็นแล้วหลวงปู่มาอยู่ที่นี่นี่กี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนี่หลวงปู่เห็นการซื้อเสียงแห่งพระ แล้วจะว่าไงอ่ะ พอถ้าพวกนี้มาตรวจสอบปั๊บเอาก็อาจารย์ผม เอออายุมาเลยไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกนี่แหละ นั่นแล้วก็ไปออกข่าวว่าอาจารย์ผมบริสุทธิ์ ถูกกลั่นแกล้ง เห็นไหมล่ะ แต่ความเป็นจริงเป็นยังไงล่ะไอ้พวกนี้รู้อยู่นี่เห็นกันอยู่นี่ เขาอุบาสกอุบาสิกาเขาเป็นคนที่รวบรวมเงินกันนี่เพื่อไปจ้างไอ้อาจารย์เขาเนี่ย เป็นเจ้าคณะ อำเภอเจ้าคณะตำบลอย่างนี้ เขาก็รู้อยู่นี่ แต่เขาก็พูดไม่ได้ วันนี้เขาไปถาม ก็กลัวความผิด กลัวว่าจะติดคุกติดตารางก็ไม่พูดนิ่งเงียบ นี่ความชั่วก็เลยอยู่อย่างนี้ พระที่ทำผิดก็เลยอยู่อย่างสบาย เพราะปกป้องกันดูแลกัน เหมือนที่พวกยาบ้าเนี่ย ก็บอกกัน สมมติว่ามีการมีพวกจะมาปราบยาบ้าอย่างนี้ปั๊บ ถ้าผู้นำหมู่บ้านนะเป็นพวกที่ติดยาล่ะก็จะเข้าโฆษณาหรือส่งสารบอกกันว่า นี่เขาจะมาวันนี้วันนี้นะพวกเราเตรียมพร้อมนะหลบหลบซ่อนๆหน่อยนะนั่น มันก็เอื้อกันไปเอื้อกันไป ทางโลกก็เหมือนกันทางธรรมก็เหมือนกัน ไม่มีทางที่จบสิ้นหรอกลูกไหน นอกจาก ยกธรรมยกวินัยขึ้นจบสิ้นแน่ พระทุกรูปอ่อนน้อมถ่อมตนตามธรรมตามวินัย บวชมาต้องอยู่ตามนั้นคือจบเลย การก่อก่อสร้างสร้างก็เป็นหน้าที่ของอุบาสกาเราก็เป็นผู้บอกผู้ สอนเขาบอกว่าตรงนี้นะสร้างศาลานะตรงนี้สร้างกุฏิวิหารนะแล้วก็เข้าสู่ภาวนาอย่าไปยุ่งกับเขาทำไม ถ้าทำอย่างนี้ได้แสดงว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาแท้เหมือนพระโมคคัลลาควบคุมการก่อสร้างของพระนางวิสาขา จบแน่ไม่ต้องไปเรียกอะไร อย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะก่อสร้างนั่นจะก่อสร้างนี่ ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็คือจบ นี่คือธรรมคือวินัยนะลูก แต่ที่พูดนี่ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าพวกเราไม่ยอมกระทำนี่มันไม่ยอมกระทำนะลูกนะ เออเดี๋ยวพูดไปแต่ละคนมีประโยชน์ใดๆหรอก ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นพระสมัยใหม่แล้ว มันก็ต้องโทรหากันนี่ แม้การโทรหานี่มันก็บางทีก็โทรเรื่องที่มันจำเป็นก็ต้องโทรหาเพราะว่า ไม่มีใครโทรให้เอาก็ก็ลูกศิษย์ลูกหาไง จำเป็นด้วยเลย เนี่ยแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นว่ามันจำเป็นเพราะว่ามันจำเป็นก็จำเป็นไปหมดเลยนั่นแหละ ผลสุดท้ายมันก็เละตุ้มเป๊ะ มาตรวจสอบเถอะไม่มีประโยชน์นะ มันก็ต้องเอื้อกันเนี่ย ไม่เอื้อกันไม่ได้เพราะ ท่านเป็นอาจารย์ผม เธอจะเป็นผู้พิพากษาก็ตามเธอจะเป็นทนายก็ตามแต่ถ้าพระรูปนั้นเป็นอาจารย์ของพวกเธอพวกเธอก็ไม่กล้า หรือจะค้านหลวงปู่หลวงตารูปนี้ ใครจะค้านก็ค้าน อาจารย์ผมนะอารมณ์มาเลยกันเถอะเล็กๆน้อยๆนั่น เห็นไหมล่ะ มันต้องมีอย่างนี้ทั้งหมดเลย ก็เลยไม่กล้า แต่ถ้าพูดไอ้ถ้าทำเหมือนหลวงปู่พูดนี่โอ้สบายไหนห่วง ต่างฝ่ายก็ต่างเคารพพระพุทธเจ้านี่พระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาเคารพพระพุทธเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้ง ถ้า มาตรวจสอบกันนี่โอ้ยเป็นพ่วงไปเลยในการซื้อเสียงของพระ ขณะหลวงปู่มาอยู่นี่หลวงปู่ก็เห็นการซื้อเสียงของพระอยู่นี่แล้วจะว่าไง